อุ้ยจะปีนจะปีน จะปีนแม่แสนดูดูดูจะปีนแม่แสนอ้าว แม่แสนไม่ปีน ไม่มีใครขึ้นเลยค่ะแม่แม่ มาแล้วมาแล้ว เอ๊เล่นชื่นใจแล้วสิ เล่นสนาน เด็กโคงอ้า ติดนม ดูเด็กโคง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอ้า
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ
ลืมเลย แม่แม่หนูลืมวันนั้นเลยแม่
อะไร
ลืมสุสีป่ะ
อืมชีพ
ลืมอาซูซี่ พ่อเมื่อกี้หนูลืมอาซูซี่มา
สวัสดีแม่แม่นะคะ
แม่ถือให้หน่อย
ดูดูดูพากันเล่นน้ำ โอ้
น้องน้อง
น้องดวงอยู่ไหนลูก ไหนน้องดวงอยู่ไหนเอ่ยพาน้องดวงมาเล่นตรงนี้มาพ่อนี่
เอาเด็กแล้วเด็ก เอาเด็ก
เสียงเจียวจ้าวดีใจได้เล่นน้ำกัน
แม่เมื่อกี้น้องโดนทำเป็นเด็กเหรอ
ดูพี่รุ่ง ปล่อยไม่ใส่นี่เรียกยากด้วยนะพ่อล้วน มาแล้วน้องดวง
โอ้
มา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  มา มา เอ็น มา ตามมา
แม่ดูรองเท้าหนูไว้ด้วย
มา มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา
มา มาแล้วค่ะ
มาเออ
เร็วมาเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเร็วมาเร็ว
ลุงลุงลุงมาเนี่ยมาเนี่ยมามาลุงมา มาเนี่ย มาเนี่ย ดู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  แอนมา
โอ้ยใคร ใครเล่นอยู่ทางนู้นพี่ลุงเหรอ ดูดูดู
มามามา มา มาเร็ว
เรียกไม่ยอมขึ้นเลยค่ะแม่แม่ ลุงดวงอยู่ไหนนะมาลูกมา เล่นสนุกไม่อยากพากันขึ้นเลย
มาเร็ว
ดูพี่รุ่ง ดูแม่แก้วแม่แก้วก็สนุกเหมือนกันค่ะดูแม่แม่ โอ้
มาเร็วมา มา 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 เนี่ย มา มา มาเร็ว
อุ้ยดูพี่รุ่งน้องดวง น้องดวงค่ะแม่ มา ดูดูน้องดวงไม่ยอม อุ้ยจะปีนจะปีน จะปีนแม่แสนดูดูดูจะปีนแม่แสนอ้าว ปีน ยอมสักไหนล่ะเรียกยังไงก็ไม่ขึ้น พอแล้วลูกสาวติดอะไรดิ โอ้ยโอ้ย ไม่มีใครขึ้นเลยค่ะแม่แม่
มามามา เนี่ยเนี่ยเนี่ย มา มาเดินนะ เดิน มา มาเนี่ย มาเดิน เนี่ยเนี่ย เดิ
ดูน้องดวงน้องดวงไหนน้องดวง อยู่นู่นนะคะ ดูพี่รุ่งค่ะพี่รุ่งก็เล่นสนุกนะคะแม่ แบบเรียกก็ไม่มีใครขึ้นสักทีนะคะแม่ค่ะ อ้าวอ้าวโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพ่อล้วนโอ้โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เจ้าขึ้นมาขึ้นมาแล้ว น้องดวง น้องดวง โอ้ยโอ้ย ดูทางนี้ค่ะแม่ลูก แม่ลูกสนใจใครที่ไหนล่ะ มาแล้วมาแล้ว เอ๊เล่นทีมใส่ละสิ เล่นสนานเลยเรียกก็ไม่มาหืมเป็นยังไง หืม เรียกก็ไม่ยอมมาเลย อ่านี่จะเล่นทางนี้ทีนึงแหละ ดูดูแล้วอยากเล่นตรงนี้อีก อ่าให้เขาเล่นหน่อยนิดนึง นั่น อยากเล่นน้ำ มา ให้น้องดวง เล่นก่อนพอด อยู่น้ำละมั้งนั่น
แค่แล้วก็ไป
เอ๊ะเล่นดินทรายก่อน เอ๊ะ
น้องดวง
น้องดวงเล่นดินทราย พี่ม่อนหลบหนูจะเล่นดินทรายค่ะ
น้องดวง มาน้องดวงไม่เด็ด
น้องดวงอยากเล่นดินทรายนี่เห็นไหม นั่น
น้องเหมือนหนูเป็นคน
เด็กโคงอ้า ติดนมแม่ ดูเด็กโคงค่ะแม่แม่ โต